ลองทายกันดูครับว่าปลาตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ก็ปลาตัวนี้นะครับเป็น เบนิกอยกิลินนะครับ ก็เป็นปลาสี่ปีเพศเมีย จากฟาร์ม Marudo koi farm นะครับคุณสมบัติพิเศษของปลาตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่รูปร่างและก็ คุณภาพของปลานะครับโดยเฉพาะกิลินแล้วก็สีส้มซึ่งเป็นสีส้มที่หนาเงางามแล้วก็เนียนสม่ำเสมอกันทั้งตัวนะครับแม้แต่ครีบนะครับครีบทั้งหมดทั้งห้าครีบเนี่ยก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ครีบใต้ท้องนะครับก็ ยังเป็นครีบแดงทั้งหมดนะครับซึ่งไม่มีปลายทิปสีขาวอย่างนี้เราเรียกว่าเบนิกอยอย่างแท้จริงหุ่นหัวกะโหลกใหญ่รูปร่างดีนะครับหลังหนาแป้นนะครับกิลินเนี่ยก็สวยมากๆนะครับ เอ่อเป็นปลาที่หายากตัวหนึ่งก็สำหรับมารูโดแล้วเนี่ยตัวนี้ถือเป็น top ปลาโยนไซของเขาเลยผมได้มาเนี่ยก็เป็น ซานไซปีที่แล้วแล้วก็เก็บลืมไว้อยู่ใต้ถุนบ้าน ก็วันนี้ก็พอดีเข้ามาเจอก็เลยเอามาให้ดูนะครับซึ่งสวยมากๆเป็นปลาเบนิกอยที่หายากมากๆบางท่านเนี่ยอาจจะสงสัยบอกโอ้ปลาสีเดียวอะไรจะขนาดนั้นอะไรจะหายาก จริงครับมันเป็นปลาสีเดียวเวลาเพาะพันธุ์ออกมาเนี่ยมันได้เยอะนะครับแต่ในขณะที่ได้เยอะเนี่ยจะหาปลาที่โดดเด่นออกมาเนี่ยสักตัวหนึ่งในหมู่ปลาที่ได้เยอะเนี่ยน้อยมากๆหายากมากๆนะครับแล้วก็เนี่ยตัวนี้เป็นหนึ่งในปลาตัวนั้น ก็ผมว่าเป็นตัว เรียกว่าตัวท็อปสุดของครอกเลยล่ะตอนที่ได้มา ผมจำได้ว่าผมไปเลือกก่อน นะแล้วก็ตัวที่รองจากผมเนี่ยก็เข้าไปประมูลในนิกตาออคชั่นนะครับก็ตัวนี้ผมได้มาก่อนที่เขาจะไปประมูลนิกตาออคชั่นนะครับ ก็ฟังมาถึงตรงนี้แล้วพอเดากันออกไหมครับว่าปลาตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ก็เสนอราคาไม่แพงเลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทก็ถ้าสนใจนะครับอยากจะมาเยี่ยมชมตัวจริงอยากจะมาดูว่าเบนิกอยกิลินคุณภาพดีๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็เรียนเชิญที่ KOI MART FARM นะครับขอบคุณมากครับ